สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมดรอาริยะปลังนะครับ วันนี้ผมอยู่จังหวัดกระบี่
ค่ะ
อำเภอปลายพระยา
ปลายพญา
ข้างเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูเซเว่นอีเลฟเว่นสาขา
สาขาปลายพญาค่ะ
ปลายพระยานะครับ พี่อะไรครับ
พี่กัลยาแก้วเกลี้ยงค่ะ
พี่กัลยาพี่กัลยาเป็นลูกค้าเป็น
ค่ะ
นักลงทุนนะครับ เนี่ยลงทุนตู้เฮงสุด
ค่ะ ค่ะ
สุดเฮงเป็นยังไงบ้างบอกคนดูทางบ้านหน่อยทำไมถึงซื้อ
ทำไมถึงซื้อแบบ
ทำไมถึงซื้อเนี่ย
คือย่าแบบย้ายลูกค้าใจ
ได้เลยพี่
คือย่ายลูกค้า แบบ
ทันสมัย
ทันสมัยค่ะทันสมัย
แล้วพี่ก็เป็นคนทันสมัยด้วย
คะ
คือ่มันเป็นยังไงมันกดง่าย มันกดง่ายใช่ไหมเนี่ยลงทุนเป็นแสนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยสองตู้แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
พูดไม่ถูก
บุญไม่ถูก
พูดไม่ถูกเพราะปลื้มหรือเพราะจ่ายตังค์ก็ไม่รู้
ไม่บอกปลื้ม
ปลื้ม
ปลื้มกันไม่ถูกพูดไม่ถูกกัน
มันดีไหมฮะธุรกิจนี้ที่เราลงทำไมเราถึงคิดจะลง
ดี เพราะว่า
นอกจากทันสมัยแล้ว
ทันสมัยแหละคือว่าคนแบบชอบ แบบ
แบบพวกมือถือพวกออนไลน์อย่างนี้ใช่ไหมเราไม่ต้องไปถือแผง
มันค่ะ มัน
ใช่ไหมไปแบกอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อย่างนี้เขาก็มีลิงก์เดี๋ยวเขามีลิงก์ให้เราด้วย
มันทันสมัย
เราก็สามารถส่งลิงก์ให้สมาชิกของเราใช่ไหมแล้วเราอาจจะมีแท็บเล็ตหรือมือถือก็คือขายผ่านมือถือได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มากดที่ตู้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากมากดใครที่อยู่จังหวัดกระบี่แล้วอยากจะมาลองกดให้มากดที่ข้างเซเว่น
พี่ ค่ะสาขาปลายพญาค่ะ
สาขา สาขาปลายพญา
ปลายพญา
นะครับนี่ผมก็แหล่งใต้ได้กันนะ
ได้ค่ะ
สาขาปลายพญาเซเว่นอีเลฟเว่นนะข้างเลยข้างแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อยากมากดแล้วมาอุดหนุน
ค่ะ
พี่กัลยาด้วยนะครับ
ค่ะ
มาอุดหนุนด้วยมากดเยอะๆนะครับแล้วก็ถ้าไม่ทราบนะครับ
ค่ะ
อยากรู้ข้อมูลพี่กัลยาบอกเบอร์ได้ไหมสมมุติจะมีคนโทรมาซื้อ
ได้ค่ะ092
092
851
851
4295
4295 พี่กัลยาเป็นเจ้าของ2 ตู้
ค่ะ ค่ะ
ตู้ข้างเซเว่นแล้วก็จะตอนนี้จะไปอีก
ตู้ อูนิยมแก้วเกลี้ยงค่ะ
อู่นิยมแก้วเกี้ยงมีจุดละตู้
ค่ะ
นะครับ สามารถไปกดได้แล้วก็อีกอู่หนึ่งก็เป็นอู่ของน้อง
ค่ะ ร้าน
ของหลาน
ค่ะร้านชาย
เอารถไปซ่อมได้ แล้วก็ไปกด
ค่ะ ได้
ซื้อลอตเตอรี่ได้
ค่ะ
นะครับ ยังไงฝากด้วยนะอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่คุณแม่มาออกกล้องหน่อยนี่นายทุนตัวจริงนะครับเนี่ย
ภรรยา โอ้
คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
73นะลูก
โอ้โหนึกว่า73
จ้ะ 73
บ๊ายบายครับ มาอุดหนุนกันเยอะครับ หน้าเซเว่นเดี๋ยวรีวิวให้ครับ